โอ้ยกูมานะ เกิดมาต้องปีแล้ว ตั้งแต่ตัวนู้นเกิดมาปีนั่งมันนะตาวไปแล้วว่าตอนนี้
ไอ้ตอมหน้าเป็นแดงนะ จับอุ้มได้ดาเล่งเลย
ครับเตรียมตัวลงกันกำลัง
นี่แต่ยังเรายังแต่ตัวเราจนเลยนี่
ใส่ก่อนนะครับเตรียมตัว
ไอ้ตอมเป็นแดงนะคุณปานเป็นดำนะ ไอ้ตอมนี่เป็นแดงนะไอ้ตอมเป็นแดงนะ
เช็คลางสักเรื่องอะไรเช็คลาง
โนตจินอาวุธไอ้ตอมนี่เป็นแดงนะ
เดี๋ยวรถทำไมสักเรื่องนะครับ แจ้งคนจากน้ำทหารไทยน้ำเปล่า กับในความข้าม
ไอ้ตอมเป็นแดงนะไอ้ตอมเป็นแดงนะ
น้ำเปล่า
ไอ้คุณปานนี่เป็นดำนะคุณปานนี่เป็นดำครับ
อาหลาซ่องกับเด็กลม
1,200,000 บาทเป็นกูเตียนะ ตัวแดงโนตจินอาวุธนะหรือว่าไอ้ตอมนะตัวแดงโนตจินอาวุธไอ้ตอมนะตัวแดงก็ชนะนี้หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนตัวดำไอ้คุณปานนะ ตัวดำนะเหมือนในคุณปานนะ ตัวดำโนตปานพยักผู้มีทรัพย์นำใจคุณปานจากหน้าตาหลวงนะเป็นดำ ตัวดำก็จนร่องวันนะ คนแหลกแปรวันร่องอนาคตตานี่นะครับ ตัวดำก็สวยว่านะครับเก้ายาวประเภทเก้ายาวกับเก้าลาดาวกันเลย ตัวอยู่ในการจะล่างนะครับรอราคา1,20,000 บาทนะครับ รอราคาเลยนะครับรอราคา ตัวแดงนี่โนตจินอาวุธไอตอมนะครับจากเข้าไพรรัศดานะครับ ตัวดำกโนตปานพยักผู้มีทรัพย์นำใจหรือว่าคุณปานจากหน้าตาหลวงนะเป็นดำนะครับ คุณปานเป็นดำนะครับปันมาเตอร์น้ำมันนะครับ ตัวดำไอ้คุณปานนี่แปรวันหนาวันนะครับ ส่วนตัวแดงกันไอ้ตอมนะตัวแดงไอ้ตอมนะปันบัตเตอร์แดงนะชนะนี้หนึ่งครั้งนะ ตัวนี้เป็นว่ากูเตียนะเดิมพัน1,20,000 บาทกองสนามบานยี่ได้ ตัวดำน้ำมันนี่คุณปานนะ ตัวดำโนดปานพยักผู้มีทรัพย์นำใจคุณปานจากหน้าตาหลวงกายโกเป็นลิมตั้งนี่เป็นดำน้ำมันนะ ตัวแดงโนดจินอาวุธกับลูกไอ้ตอมครับจากบ้านเก้าไพรลักษดานะ ไอ้ตอมเป็นแดงครับไอ้คุณปานเป็นดำน้ำมันครับรอราคา ประเภทว่าเป้าเหมือนนะครับตัวดำเนี่ยว่าเป้าตังสูงช่วยนะสมีครับ รอราคานะครับรอราคา
หาพ่อมันเป็นอะไรแต่ว่าเราคนไหน ตามมาได้รับการปัก
รอราคานะครับรอราคานะครับ ไอ้ตอมเป็นแดงนะปันบัตเตอร์แดงครับ ไอ้กุนปานนี่เป็นดำปันบัตเตอร์น้ำมันนะ
เล่ตัวดำดีครับ
รอราคาเลยนะครับรอราคาประเภทว่าเก้ายาวนะครับ ตัวดำไอ้กุนปานนะครับจากกายโก้เป็นลำตั้งนะครับเคยแพ้นะครับ แพ้วันหนาวันนะครับตัวดำไอ้กุนปานนะแพ้วันหนาวันนะ ส่วนตัวแดงไม่เคยแพ้นะครับตัวแดงในไอ้ตอมนะครับชนะนี้หนึ่งครั้งนะ ราคาแดงโต๊กเลยครับแดงโต๊กเลยแดงโต๊กเลย แดงต่ออาครึ่งเลยแดงต่ออาครึ่งแดงต่ออาเลยแดงต่ออา แดงต่ออาเลยแดงต่ออาเลยแดงต่ออาเลย แดงต่ออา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  แดงต่ออานะแดงต่ออาแดงต่ออา ตัวแดงโนดจินอาวุธไอตอมนะจากเข้าไพรลัดสดานะ แดงต่ออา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  แดงต่ออาเลยแดงต่ออา แดงต่ออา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  ตัวแดงตัวต่อโนดจินอาวุธไอตอมนะจากเข้าไพรลัดสดานะปันปะเตอร์แดงไอตอมเป็นตัวต่อนะ แดงต่ออาซ่องการ่อง แดงต่ออาแดงต่ออาแดงต่ออา ก็แล้วว่าตัวดำมันเลือกแดงต่อลอยอาเลยครับ ตัวแดงตัวต่อโนดจินอาวุธไอตอมนะปันปะเตอร์แดงนะ ตัวดำนะมันตัวร่องไอ้คนปันนะมันเคยแพ้กันนะแพ้วันหนาวัน ตัวแดงตัวต่อหนาวันเดียวไม่เคยแพ้ครับแดงต่ออาแดงต่ออา สองเก้าร่องนะแดงต่ออาสองเก้าร่องนะแดงต่ออาสองเก้าร่อง แดงต่ออาแดงต่ออาแดงต่ออา ตัวแดงตัวต่อโนดจินอาวุธไอตอมนะจากเข้าไพลลัดกระดาเป็นตัวต่อนะ ไอตอมนะปันปะเตอร์แดงเป็นตัวต่อนะ แดงต่ออาสองเก้าร่องนะแดงต่ออาสองเก้าร่อง กรรมการสั่งเลยว่านะแดงต่ออานะ โนดจินอาวุธไอตอมนะปันปะเตอร์แดงต่ออานะแดงต่ออา กรรมการสั่งเลยว่านะแดงต่ออา ตัวต่อว่าต่อเขา แดงต่ออานะแดงต่ออา ไอ้ดำยอมเพื่อนไป แดงต่อมาซับ แดงต่ออานะแดงต่ออา 29มีต่อมั้งนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ29มีต่อมีร่องนะ29ต่อนะแดงต่อร่องเก้า29ร่องแล้วนะแดงต่อ29ร่อง ตัวแดงนี่ไอ้ทอมนะ ตัวดำนี่ไอ้ปันนะไอ้คุณปันนะ ตัวแดงไอ้ทอมนะ ราคา105มีร่องแล้วนะแดงโตงาร่อง แดงโตงาร่องนะแดงโตงาร่อง อาร่องอาร่องอาร่อง ลวงเข้าไป แดงโตงาร่องนะ อกมีร่อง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 อกร่องอกร่อง ลากายิกร่องนกร่องนกร่อง อกถึงก็มีร่องเลยแดงต่อจันอกถึงร่องนะ
วิ่งตาจก
เหลือ
นะ
อินแดงๆอยู่นะเก้าเก้า อกถึงร่องเลยนะแดงต่อจันนะ
ตาจก
ตัวแดงตัวต่อโนดจินอาวุธไอตอมเนื้อปันบัตเตอร์แดงนะ ตัวดำน้ำมันตัวร่องโนดปานบยักภูมิทรัพย์นำใจครับหรือว่าคุณปานนะ เจ็ดร่องแล้วเจ็ดร่องแล้ว
ตาจก
ลากาอยู่แดงนะเจ็ดร่องแล้ว เจ็ดเครื่องมีร่องแล้วแดงต่อแปดนะแดงต่อแปด ตัวแดงตัวต่อโนดอามชินอาวุธหรือว่าไอตอมเนื้อปันบัตเตอร์แดง ตัวดำตัวร่องโนดปานบยักภูมิทรัพย์นำใจหรือว่าคุณปานนะปันบัตเตอร์น้ำมันเนี่ยคุณปาน ปันบัตเตอร์แดงตัวต่อไอตอมเนื้อ แดงต่อแปดนะแดงต่อแปด เจ็ดเครื่องต่อเรา เจ็ดเครื่องต่อนะเจ็ดร่องนะแดงต่อเจ็ดเครื่องนะแดงไอตอมนะตัวแดงไอตอมจากบ้านเก้าไกลรัศดานะ ไอคุณปานนี่เป็นดำนะ
มีหนังว่าปั๊บปั๊บ
ไอคุณปานตัวดำนี่จากกายโคเพชรริมทางหน้าตาหลวงนะ ตัวแดงตัวต่อเนี่ยตอมนะจากเก้าไกลรัศดา ราคาอยู่แดงนะ ราคาอยู่แดงนะราคาเจ็ดเครื่องต่อเจ็ดร่องนะ
เรื่องตัวเองตาคิว
เจ็ดเครื่องต่อนะโอ้ตัวแดงแตกแล้วคนอ้าวไอ้ดำน้ำลายย่อย ไอ้เลยน้ำลาย
ไปอยู่ไหนวะ
ตัวดำไอ้คุณปานน้ำลายย่อย
แต่ว่าตัวเองมีโต้
ราคาอยู่แดงนะ น้ำลายมาเจ้า แดงต่อจัดนะแดงต่อจัด
ก็ไปกินอะไรเรื่องนึง กินมา
จัดลองแล้วนะจัดลองนะ
ไม่ใช่ที่
จัดลองนะจัดลองนะจัดเครื่องลองแล้วนะจัดเครื่องลองนะ แปรร่อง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  แปรร่องเลยแปรร่องเลยแปรร่องเลย เอ้ย หน่วยตั้งตาแดงว่าหน่วยตั้งตาอย่าตกใจ เบอร์แดงเลยนะเบอร์แดงเลย เบอร์แดงแปรร่องเบอร์แดงแปรร่อง แดงต่อเก้าแปรร่องแดงเก้าต่อแปรร่อง ตัวแดงโนน้ำจินอาวุธไอทอมเนือบจากเก้าไพลลักษดาเนือบ แดงต่อแปดถึงแปรร่อง แดงต่อแปดถึงเนือบแดงต่อแปดถึง วาดมาไป แดงต่อแปดถึงเนือบแดงต่อแปดถึง ตัวแดงกันแปร่มากเนือบ ลากาอยู่แดงเนือบบาดแปร่ก็อยู่แดงเนือบ แปรร่องนะแปรร่องแปรร่อง แปดถึงมีร่องแล้วนะแดงต่อเก้าแดงต่อเก้าแดงต่อเก้า เก้ามีร่องเก้ามีร่องเสมอแดงเก้าร่องนะเสมอแดงเก้าร่อง ตัวแดงโนดจินอาวุธไอทอมหน้าปันบัตเตอร์แดงจากก็ไพลลักษดาเนะ เสมอแดงเก้าร่องนะเสมอแดง ลากาขึ้นมาเบียดนะ จากลากาลอยห้าสองเก้านะว่าที่ครับตอนนี้เสมอแดงเก้าร่องแล้วนะเสมอแดงเก้าร่อง ลากาอยู่แดงนะเสมอแดงนะ เก้าร่องเสมอแดงเก้าร่อง เบอร์ไหนเบอร์กันนะเบอร์แดงนะ ตัวแดงแปร่มากกว่านะ ตัวดำเนี่ยคุณปันนะ ตัวแดงไอ้ทอมนะ เสมอแดงเก้าร่องนะเสมอแดงเก้าร่อง ลากาอยู่แดงนะบาเต้อยู่แดงนะ ตัวดำใจก็ไปโจกนะถึงนั้นนะ เบอร์ไหนเบอร์กันนะเบอร์ดำเบอร์ดำ เบอร์ดำเลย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  เบอร์ดำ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  ตัวดำโนดปานพยักภูมิทรัพย์นำใจหรือว่าคุณปานนะปันพระเตอร์น้ำมันนะจากกายโคแฟตริมทางหน้าตาหลวงนะ เบอร์ดำแล้วเบอร์ตัวรองแล้วเบอร์ดำแปรร่องเลยเบอร์ดำแปรร่อง ดำต่อเก้าแปรร่องเลยดำต่อเก้าแปรร่อง ตัวแดงแปรมมากนะ ลากาดำล้อมันเป็นต่อที่เก้าเลยดำต่อเก้าเลยแปรร่อง ตัวดำเนี่ยปานเนี่ยตัวดำไอ้คุณปานไอ้ดำน้ำลายมาเรา ไอ้เลยน้ำลายมาร่องน้ำมันเลี้ยวตัวดำ เฮ้ยดำไปหลัง แดงซับไปดำแดงมาแดงจุกไป ตัวดำน้ำลายมาจ้องงนเลย เบอร์ดำอย่างเดียวนะเบอร์ดำนะกาวร่องนะเบอร์ดำนะกาวร่อง เบอร์แดงลาวเบอร์แดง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 